ฟัง ทองคำที่มอบเข้าคลังหลวงแล้ว 11,037 กิโลครึ่ง เท่ากับ11 ตัน 37 กิโลครึ่ง หลังจากมอบแล้วได้ทองคำประเภทน้ำไหลซึม เพิ่ม อีก วันถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน เป็น570 กิโล 48 บาท 31 ตังค์ รวมทองคำทั้งหมดที่มอบแล้วและ ยังไม่ได้มอบ เป็น 11,608 กิโล 15 บาท 42 ตังค์ 10,000 นะทองคำเรา 10,000 กิโลไม่ใช่ธรรมดานะ 11,608 กิโล นี่รวมทองคำเนี่ย รวมทองคำที่มอบ รวมทองคำทั้งหมด ที่มอบแล้วและยังไม่ได้มอบ เป็นจำนวนทองคำ 11,608 กิโล 18 บาท 42 ตังค์ นี่น้ำหนักทองคำ 11,608 กิโล กับ15 บาท84 ตังค์ วันนี้ก็ไปแล้วเป็นไทยปั๊มไปตั้งแต่ตี 5ทองคำที่ได้แล้วนี่ รวมกันคราวนี้ คือทองคำที่ได้เล็กได้น้อยก็เก็บไว้ที่บ้าน เวลาใช้ปั๊มมามอบนี่ก็พอดีมาในงานนี้ก็ทองคำที่เราเก็บไว้ในบ้านรอกันไว้นะ ก็ไปเมื่อเช้านี้ไปตั้งแต่ตี 5เราให้จัดการไปส่งเลยไปแล้วก็ตี 5 5 6 7 8โอ้นี่มันจะ จนจะถึงโคราชแล้วว่า5 6 7 8อย่างน้อยเมืองพล ไป ให้เอาทองคำไป แล้วอะไรบ้างลืม ส่วนมากทองคำถ้ามาถ้าได้ทองคำมากก็ใช้ปั๊ม นำไป ให้รถวิ่งตามส่งถึงกรุงเทพ วันนั้น รถก็กลับในวันนั้นเพราะฉะนั้น จึงไปตั้งแต่เช้า ไปถึงนู่นก็ประมาณเที่ยงหรือจวนเที่ยง พอไปถึงเนี่ยก็กลับมาในวันนั้นถึงนี่ค่ำมืดพอดี การช่วยชาติเราเริ่มตั้งแต่540มา คือบ้านเมืองเราจะล่มจมปี540เราไม่ลืม 41 กับ 9เนี่ย ช่วยชาติ 41จนกระทั่งถึง นี่ก็50แล้วมั้งนะ2550นะ นี่ก็9 ปี 10 ปีแล้ว ก็ผลก็ได้เท่าที่ควร ทองคำเราก็เลยเยอะ ได้เท่าไหร่ทองคำที่ช่วยชาติคราวนี้ รู้ได้11,580นะ
608
11,608 กิโล เนี่ยทองคำ แล้วเศษไปอีก15 บาท 42 ตังค์ ตอนนี้8 โมงเช้าแล้ว นี่อย่างน้อยเมืองพล เขาออกไปตี 5ในตชดตามส่ง ใจปั๊ม นำหน้าเป็นหัวหน้า ออก อย่างน้อยถึงเมืองพล พอไปถึงแล้วก็ รถก็กลับ พอส่ง ใจปั๊มถึงกรุงเทพแล้วก็รถก็กลับในวันนั้นเพราะนั่นตื่นได้ออกแต่เช้าบ้างเมื่อเช้าอยู่ตี 5แล้วตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ให้ตชดตามส่ง ทองคำเยอะๆอยู่นะ ไปคราวนี้นะ ทองคำเยอะๆอยู่ ได้ที่เกี่ยวเก็บไว้นี่ก็มีแล้วในงานเมื่อวานนี้ก็เลยสัก4 กิโลนะ เมื่อวานนี้งาน ทองคำได้สักกี่
17 กิโลใช่ค่ะ
เหรอ
17 กิโล
นอนเมื่อวานเฉพาะงาน17 กิโลที่เราเก็บไว้ในบ้านนี้ก็บวกก็อยู่ก็จะเยอะอยู่
โอ้ย23 โลบอก
ที่บ้านนี้มีเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ พอส่วนใหญ่มาปุ๊บรวมกันแล้วก็ไป มา เราก็พยายามที่สุดที่ จะให้ ชาติไทยของเรามีความเจริญรุ่งเรืองด้วยวัตถุและธรรมภายในใจ ธรรมก็เลิศพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศ หาศาสนาใดแข่งไม่มี ในโลกนี้ไม่มีบอกชัดๆเลย พุทธศาสนาเป็นศาสนาของท่านผู้สิ้นกิเลส พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของศาสนาตรัสรู้แล้วค่อยมา สอนศาสนาแล้วก็โลกวิทู รู้แจ้งนอกแจ้งในตลอดทั่วถึง ศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาที่เลิศเลย ในโลกนี้มีศาสนาเดียว เราไม่พูดเข้าข้างนั้นออกข้างนี้ไม่เอ็นไม่เอียงเอาความจริงออกพูดกัน เพราะศาสนานี้ เป็นศาสนาของท่านผู้สิ้นกิเลส พระพุทธเจ้าสิ้นกิเลส เป็นโลกวิทูทรงโลกวิทูรู้แจ้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึง หาได้ศาสนาเดียว ศาสนาเหล่านั้นเราก็ไม่ประมาทก็ตามความรู้ความเห็นของคน ที่ควรจะยึดจะเกาะ อะไรว่าถูกว่าดีเขาก็ยึดไว้เกาะไป ผีพายเขาไม่ได้คำนึงแล้ว พุทธศาสนานี้แน่นอน 100% ศาสนาของท่านผู้รู้จริงๆ เป็นศาสนาของท่านผู้สิ้นกิเลส แล้วติดตามแกะรอยกันไป ด้วยภาคปฏิบัติตามพุทธศาสนาที่ คือแกะรอย พระพุทธเจ้าไป พระพุทธเจ้าเป็นของศาสนา แกะรอยเดินตามพระพุทธเจ้า ที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วด้วยสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเอาก้าวเลยจะผิดที่ตรงไหนพิสูจน์กันได้ตรงนี้นะ เรียกว่าพิสูจน์ว่าตั้งแต่วันบวช ได้73 ปี รู้เราบวชมา รู้73 ปี บวชวันที่12 สิงหา วันที่12 พฤษภา 2477นั่นเป็นวันเราบวช ตั้งแต่เริ่มนั้นมาเรื่อยปฏิบัติตามหลักวินัย เกาะเท่าเกาะวินัยซึ่งเป็นองค์ศาสดา องค์แท้ศาสดา เกาะไว้เรื่อยเรื่อยที่จะเอาหนักแน่นก็คือ รู้จักการศึกษาเราเรียนเดี๋ยวที่เอาจริง พิสูจน์จริงๆคราวนี้ตามพิสูจน์ ศาสนาพุทธเจ้าพิสูจน์กิเลสอยู่กับใจของเราจะแก้ด้วยอะไรที่จะแก้ได้กิเลสตัวนี้มันครอบงำสัตว์โลกอยู่ถึงสามโลกธาตุไม่มีใครแก้ได้ไม่มีเครื่องมืออะไรแก้ได้ แล้วพ้นแล้วขั้นแล้วก็เป็น พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องมือของพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าแก้ได้นั่น เพราะฉะนั้นศาสนานี้จึงเป็นศาสนาที่เลิศเลย แก้กิเลสที่ครอบหัวใจสัตว์โลก ให้ตายกอก็ดี มาตั้งกับตั้งกันคนหนึ่งตีกับตีกันกว่าจะค้นได้ของง่ายเมื่อไหร่ก็ตายเกิดตายเกิดเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติสูงสูงต่ำต่ำมาเรื่อยอย่างนี้ เพราะจิตตรงนี้ไม่เคยตาย จิตตรงนี้ตายไม่เลยถึงจะตกนรกไว้ตั้งกับตั้งกันก็ตามทุกข์อะไรยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ยอมสูญคือจิตดวงนี้ เพราะฉะนั้นเวลา พลิกเข้าไปทางความดีพ้นจากความชั่วสลายมาเป็นระดับว่าจนกระทั่งถึง ขั้นอรหันต์นี่เรียกว่าบทละ สมมติบท แล้วก็เป็นธรรมชาติเสีย ศูนย์ที่ไหนที่ตรงนี้ไม่ศูนย์ จากความเลวร้ายที่สุดของมันที่ลงไปถึงนรกอเวจีขึ้นสูงสุด ได้แก่ความบริสุทธิ์ใจ ที่เข้ากันได้กับนิพพาน แล้วก็เป็นธรรมธาตุ จิตเรานี่เป็นธรรมธาตุอยู่ในร่างเนี้ยจะเช่นอย่างพระอรหันต์อย่างนี้จิตของท่านเป็นธรรมธาตุแล้ว ศูนย์ไปไหนรู้ว่าชัดๆอยู่ใน คลองร่างอย่างนั้นรู้ชัดๆว่านี่จิตนี่เป็นธรรมธาตุโดยสมบูรณ์แล้ว แล้วว่านิพพาน ทั้งเป็น สาอุปาเสสานิพพาน สิ้นกิเลสเหรอมันยังมีกิเลสอยู่ ภายใน คอขาดอยู่คือพระอรหันต์ นี่ แล้วก็อนุปาเสสนิพพาน สิ้นกิเลสแล้วด้วยละขันธ์แล้วด้วย นิพพาน เราเรื่อง โลกชาวพุทธเราส่วนมาก เหมือนว่าสุดเอื้อมหมดหวังนะ อย่างนี้ถ้าจะไปทางดีทางดี กลายเป็นเรื่องสุดเอื้อมหมดหวังไป ท้อแท้อ่อนแอไม่อยากปฏิบัติ สวากขาโตว่าไง พระกวตาธัมโมหรือสวากขาธรรม ใครเป็นคนจัดไว้คำนี้ เป็นตาสีตาสาหูหนวกตาบอดจัดไว้หรือ โอศาสดาองค์เอกเป็นผู้ตรัสไว้สอนไว้รู้แล้วอย่างแจ่มแจ้งโลกวิทูมาสอนผิดไปไหนไม่ผิด เป็นปัจจุบันตลอดเวลาขอให้ปฏิบัติเถอะ เมื่อปฏิบัติตามรอยที่สวากขาธรรมคือเป็นแนวทางที่โกงแนวต่อมรรคผลนิพพานเรียกว่าสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบแล้วไม่มี เอาก้าวตามนี้ก้าวถึงนิพพาน เหมือนพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านถึงกัน พระอรหันต์ทั้งหลายท่านถึงกัน ไปทางสายนี้แล้ว ไม่มีคำว่าคือวาระสมัยทางสายนี้กงแนวตลอด จากจุดนี้ถึงจุดสุดท้ายคือนิพพาน เนี่ยธรรมพระพุทธเจ้าสอนโลกสอนได้อย่างแม่นยำเราถือพุทธศาสนาขอให้เอาจริงเอาจังเถอะ ในปัจจุบันนี้พระอรหันต์มีอยู่น้อยเมื่อไหร่ ในปัจจุบันนี้ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ท่านจะออกประกาศนะโมภายในของท่านรู้กัน องค์ไหนถึงไหนถึงไหนแล้วรู้กัน พระอรหันต์อยู่ใน ปัจจุบันของเรามีน้อยเมื่อไหร่ ส่วนมากจะอยู่ตามป่าตามเขานะ ที่อยู่ ใน สังคมอย่างนี้ก็มีน้อยมากนะแต่ในป่าในเขาเสียมากกว่าว่าเงียบ แต่ละองค์ใดท่านรู้กันหมดองค์ไหนถึงขั้นใดขั้นใดรู้ นั่นคือที่ไหนธรรมพระพุทธเจ้าเรียกว่าสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบแล้วไม่มีคำว่าคือวาระสมัย มันคือมันล้าสมัยแต่กิเลสเหยียบหัวใจของเราเท่านั้นแหละอะไรก็สุดเอื้อมหมดหวังถ้าเป็นของดี ถ้าเป็นของชั่วแล้วความมับความมับ เร็วยิ่งกว่าลิงนั่น มันก็ได้แต่สมบัติลิงมาแล้วสิ เข้าใจไหมได้แต่สมบัติลิง สมบัติของคนที่ สมชื่อสมนามว่าเป็นมนุษย์นี่คือทำมาเลิศเลยมันจะไม่ได้นะ ถ้าตรวจบ้างท่านผู้อยู่ในป่าละทรงทำเหล่านี้ไว้ ท่านเงียบๆของท่านแต่รู้โพงไว้ในของท่าน พวกปฏิบัติโดยกันรู้กัน เพราะไปมาหาสู่กันอยู่เสมอถึงไม่ไปก็ตามเรื่องราวมาถึงกันตลอด เวลาเข้าถึงกันแล้วพูดปั๊บปั๊บหาที่คาดกันไม่ได้ <coughs> ยกตัวอย่างอย่างท่านสิงห์ทองนี่ เนี่ยสุขวิปัสสโก คือรู้อย่างสงบเงียบเรียบไปเลย ท่านเองท่านก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยถึงได้พูดกันนะ เราก็เป็นคนฟังเองด้วยหูของเรา เอาท่านดำเนินวิธีการของท่านเดินไปแล้วฟังไปฟังไปถูกต้องตัวเองตลอด ตลอดจนกระทั่งถึงที่สุดตลอด แต่ไม่บอกขณะ ที่แสดงความสิ้นกิเลส ไม่เป็นขณะว่า องค์นั้นบรรลุธรรมอยู่ ในสถานที่นั้นที่นั้นเวลาเท่านั้นอิริยาบถยืนหรือเดินหรือ นอนนี่บอกไว้หมดเลยนี่คือบอกขณะ ที่ไปบอกขณะแล้วบทไปหมดเลยเป็นสุขวิปัสสโก รู้อย่างสงบเงียบไปเลยอย่างนี้ อย่างท่านสิงห์ทองท่านก็มาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนกระทั่งสุด ขีดของธรรมไม่มีที่ค้าน เราก็บอกเราค้านอะไรไม่ค้านนะ ก็ยกให้เป็นประเภทสุขาวิปัสสโก รู้ไปอย่างเงียบไปเลย เตวิโช ชลพิโยจตุปุริสามิสมิโตมีขณะเท่านั้นล่ะ ขณะบรรลุธรรมมี แต่ สุขาวิปัสสโกไม่มีขณะ อย่างท่านสีทองเนี่ยท่านบอกว่าไม่มี ไม่ปรากฏเลย หมดไปหมดไปแล้วหมดไปเลย แล้วหาที่สงสัยก็ไม่ได้ จะหาที่ไหนก็มันก็ปรากฏว่าพออยู่ในใจนี่หมดแล้ว เวลาท่านเล่าให้ฟังแต่ไม่มีขณะ เราฟังไปแล้วหาที่ค้านไม่ได้ เราก็ยกเข้า ในสุขาวิปัสสกสุขาวิปัสสโก นี่เวลาท่าน ตายแล้วนะ ตกเครื่องบินตายอัฐิของท่านกลายพระธาตุในพระกาศขึ้นมาแล้ว โลกอัฐิกลายพระธาตุแล้วนั่นแหละคือพระอรหันต์โดยแท้ อัฐินี่มาบอกชัดเจน ตายแล้วกลายพระธาตุเขาพระสิงห์ทองนี่ก็เป็นพระธาตุถ้าจวนจะเป็นพระธาตุตกเครื่องบินตาย สององค์นี้ก็อัฐิกายพระธาตุแต่อย่างนั้นแหละ แต่ท่านจวนไม่ได้คุยกันท่านเป็นขณะส่วนมากเป็นขณะ ที่เป็นเรียบๆไปเลยเป็นประเภทสุขายปัสโก สุขายปัสโสพวกเตวิโชชระปิโยจตุปิสัมปิสัพปโตนี้เป็นขณะขณะ สิ้นเมื่อไหร่รู้ในขณะเป็นขณะขณะ มีอยู่สี่ประเภท สุขายปัสโกเตวิโชชระปิโยจตุปิสัมปิสัพปโตมีอรหันต์สี่ประเภทจะบรรลุประเภทใดก็เป็นประเภทที่สิ้นกิเลสเป็นอรหันต์สมบูรณ์แบบด้วยกันหมดเลย ในสี่ประเภทนี้ท่านก็บอกไว้ อย่างที่เงียบเงียบไปเลยเงียบไปเลยเงียบไปเลยอย่างที่ท่านหญิงสองเล่าก็เป็นประเภทสุขายปัสโก เงียบไปเลยจนหายสงสัยเราเองก็ไม่มีที่ค้านเราก็บอกเราไม่มีที่ค้าน การดำเนินของท่านตลอดจนถึงที่สุดที่ว่าหายสงสัยนะมันก็เป็นเช่นเดียวกับผู้มีขณะ พอถึงขั้นปั๊บแล้วไปขณะขึ้นมาก็เป็นแบบเดียวผู้ไม่เป็นขณะเมื่อถึงที่สุดแล้วก็เป็นอย่างเดียวกัน อย่างท่านถึงทองไม่เป็นท่านว่าท่านก็บอกไม่เป็นเลย หายไปเลยเวลาว่า หมดไปหมดไปหมดไป แล้วหายไปเลยจน ที่จะหาที่ไหนอีกก็ไม่ได้ ถ้าสอดแสหาแก้กิเลสตัวไหนก็ไม่มีท่านว่างั้นนะ เป็นเรียกว่า มันพออยู่ในใจหมดใจว่า แล้วเราก็ไม่มีที่คาดท่านเล่าไป เนี่ยเวลาท่านตายก็อัฐิท่านกายพระธาตุท่านก็เป็นอย่างนั้น นี่ว่ามีขณะ อันนี้มีขณะ ตอนนั้นมีขณะส่วนมากแต่ว่ามีขณะ บรรลุธรรมด้วยอิริยาบถใด สถานที่ใดที่ใดบอกองค์นั้นสำเร็จอยู่ที่ใดที่นี่ก็คือมีขณะบอก ถ้ามีขณะก็ไม่ทราบ อย่างพระเดินก็อิริยาบถสี่ แล้วไป เขาเราว่าจะนอน พระพุทธเจ้าว่าจะได้ตรัสรู้วันธรรมสาขายนา จิตใจมันก็เกาะอยู่ที่จะ ตรัสรู้ธรรมวันสาขายนาจิตไปอยู่ด้วยเลย มีแต่ความหวังความหวัง ปัจจุบันงานที่จะแก้กิเลสไม่มี ก็มีแต่ว่าจะบรรลุธรรม ทีนี้พอ จวนสว่างแล้วเนี่ยอ้าว พระพุทธเจ้าถามว่าเราจะได้ตรัสรู้ใน วันธรรมสาขายนาทำไมจะวันตรัสรู้ได้ คำพระพุทธเจ้าว่าเคยมีสองว่า เชื่อแน่ในคำนั้น ทีนี้เมื่อมันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทำความเพียรทั้งคืนวันนั้น ก็เลยทอดทุระดีเนี่ยตอนทอดทุระนะ เพราะว่าพักสักหน่อยเถอะจะตายแล้วแหละเพราะ พักนี้พอเอนแล้วเขาดีเลย จะถึงวอก็ยังไม่ถึง เรียกว่าอิริยาบถสี่ ยืนก็ไม่ใช่ นั่งก็ไม่ใช่นั่งก็เอน นอนก็ไม่ใช่ยังไม่ถึงหมอน นั่นแหละอยู่ในระหว่างนั้นพอเอนเลยผาก็เลย พาโดย ตรัสรู้ธรรม ตื่นเช้ามาก็ เพราะจะทำสักขายได้500 องค์ เอาไว้1 องค์499ยังเหลืออยู่องค์หนึ่งเอาไว้สำหรับพระอานนท์ พระอานนท์จะต้องได้ตรัสรู้ในวันทำสังฆายนาเป็นองค์ที่500พอวันนั้นมาก็ ถ้าก็มุ่งจะว่าจะตรัสรู้ธรรมจิตมันออกเขานอก พอทอดทุระปั๊บจะนอนพอเองเลยพับเดี๋ยวเท่านั้นแหละ บรรลุธรรมแล้วนั่นแหละทอดทุระ จิตเป็นปัจจุบันแล้วนั่น คือยังมุ่งดันมุ่งนี่อยู่ไม่สำเร็จนะ คือจิตจะ เข้าถึงการสำเร็จจะปล่อยทั้งหมดเลย ไม่มีงานไหนประจำจิตเวลานั้น งานทำก็เพียรอย่างใดอย่างใดบท เป็นงานอุเบกขา วางเป็นกลาง ไม่ทำงานอะไรเลยนั่นแหละขึ้นเวลานั้น นี่จิตพระอานนท์ก็ทอดทุระหมดแล้ว ปล่อยวางหมดแล้วเแล้วพาขึ้นเลยใช่ เรียกว่าทอดทุระเจ้าบางก็เป็นองค์ที่500กับสกายใดมีแต่พระอรหันต์499 องค์ เป็นพระอรหันต์ทำสักายได้ร้อยกรองทำวิไล น่าขาดพระอานนท์องค์เดียวเอาช่องนี้ไว้ช่องหนึ่งสำหรับพระอานนท์ พระพุทธเจ้าก็ว่าพระอานนท์จะได้ตรัสรู้ธรรม ในวันทำสักายได้ วลีนี้พระนั้น จวดสว่าง ท่านได้เตือนเวลาว่าทอดทุระ พอเอนกายว่าจะพักสักนิดเดียวพอเอนทอดทุระหมดแล้วจิตเป็นกลาง ผึ่งก็ในเวลานั้นเลยเป็นอิริยาบถสี่ จะนั่งอย่างนี้เขาใช่จะนอนเขาใช่พอเอนยังไม่ถึงวันก็ไม่เรียกว่านอนพอเอนอิริยาบถสี่พระอานนท์ ที่อะไรนั่นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก่อน เข้าข้ามที่ป้อมเข้าคลังหลวงแล้ว เวลานี้ 11,037 กิโลครึ่ง เท่ากับ11 ตันกับ37 กิโลครึ่ง หลังจากมอบแล้วได้ทองคำประเภทน้ำไหลซึม อีก ถึงวันที่3 พฤศจิกายน ได้570 กิโล48 บาท 31 สตางค์ ได้เพิ่มเข้าอีก รวมทองคำทั้งหมดที่มอบแล้วและยังไม่ได้มอบเป็นทองคำ 11,608 กิโล 15 บาท 42 สตางค์ ทองคำเรา ได้รวมทั้งหมดมาถึงเมื่อวานนี้ ได้ทองคำ 11,608 กิโล 15 บาท 42 สตางค์ ทองคำได้เยอะอยู่นะคราวนี้นะ ถ้าทองคำเข้าหลวงคราวนี้ได้เยอะอยู่
เมื่อวานนี้ได้มีการประชุมสงฆ์และประชาชนทั่วไปนะเจ้าคะเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเงินตราที่มีการเคลื่อนไหวที่จะเข้ามานำเงินในคลังหลวงไปใช้เจ้าค่ะ โดยผู้ทรงคุณวุฒิและก็สมาชิกสภานิติบัญญัติรองประธานสภาทนายความและผู้เชี่ยวชาญทางการเงินในคลังหลวง ได้ใจความสรุปดังนี้นะเจ้าค่ะ
ฮะ
ได้ใจความสรุปดังนี้เจ้าค่ะ
เอาว่า
เป็นการเสี่ยงที่จะนำเงินทุนในคลังหลวงไปทำการลงทุนตามกระแสโลก เพราะถ้าได้ประเทศไทยก็พอรอด แต่ถ้าเสีย เงินหนุนพันธบัตรจะลดลงไป และจะทำให้ เสียหายกับเงินบาทเงินบาทอาจจะลดค่าลงและกลายเป็นเงินกงเต็กไปในที่สุดเจ้าค่ะ การเปลี่ยนกฎต่างๆเกี่ยวกับเงินคลังหลวงจะขัดต่อเจตนาเดิมของบรรพบุรุษเจ้าค่ะ เพราะว่าบรรพบุรุษต้องการเก็บเงินคลังหลวงนี้ไว้ให้มั่นคง หรือว่าให้เพิ่มพูน ไปตลอดรุ่นลูกรุ่นหลานนะเจ้าค่ะสมดังคำเทศที่พระหลวงตาได้เทศไว้ว่า คลังหลวงนี้เป็นหัวใจของไทยทั้งชาติเจ้าค่ะ ถ้าสิ้นคลังหลวงไปแล้วปวงคนไทยก็คงจะสิ้นชาติสิ้นสมบัติพัสถานสิ้นศาสนา สิ้นแผ่นดินสิ้นวงกษัตรา สิ้นพระสุธาอาศัยมาหลายร้อยปี คลังหลวงเป็นหัวใจไทยทั้งชาติหนุนเงินบาทรวมทองคำอยู่ที่นี่ ฟังให้จำจำฝังใจไว้ให้ดี สมบัตินี้เป็นของเราทุกทุกคนเจ้าค่ะ
พอใจ ความรู้ความเห็นของเรายังคงเส้นคงวาอยู่
เจ้าค่ะ
ไม่เคลื่อนไหว ดังนั้นเราจึงกล้าค้านอะไรกล้าค้านได้พิจารณาเต็มหัวใจแล้วออก ไม่ใช่โดนดาวออก พิจารณาแล้วเหมาะสมตรงไหนจะออกตรงนั้นปั๊บนี่ก็เหมาะสมอย่างที่ว่าให้เอาไว้อย่าเอาออกว่า เอาธรรมละเข้าพิจารณาถ้าเอาโลกพิจารณามันไม่แน่นอน ว่าแต่จะร่ำรวยร่ำรวยจบก็มีเข้าใจไหมล่ะ ถ้าเอาธรรมเข้าพิจารณาแล้วจะเหมาะสมตลอดไป นี่เราก็เอาธรรมเข้าพิจารณาแล้วบอกกับบรรดาพี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศไทย โดยถือธรรมเป็นหลักเกณฑ์ นี่เราก็ทำมาอย่างนั้น ก็เหมาะสมอยู่แล้วนะ
เจ้าค่ะ ขอพลานิสงส์ผลบุญที่ลูกศิษย์ทั้งหลายได้กระทำมาจงมาปกป้องคลังหลวงให้อยู่คู่ชาติไทยตลอดไปด้วยเถิด
พอใจ พอใจเอาละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจะให้พร ให้พรแล้วใครมีธุระอะไรก็ไปเรามีธุระเราก็ไปของเรา เพิ่นหนึ่งวันหนึ่งวันอยู่แล้ว
ทองคำวันนี้ได้10 บาท 50 สตางค์ครับผม
ได้เยอะละ ได้10 บาท เมื่อวานมันก็ได้เยอะอยู่นะ เมื่อวานได้เยอะลืมแล้ว เขาว่าให้อ่านเรียบร้อยเมื่อวานได้เยอะอยู่ ให้พอดีนะเดี๋ยวแล้ว อิทิตาปฏิตาตุภาคิปเววสปิจโตสัพเพภูเรตุสาวกปาจันโทปนรโสยถาวริโชติ ระโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วิรัสโตวาเตภวัตวัตรายโย สุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนสีสนิจัง มุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวโรสุขาภารา ละ อะไรเดี๋ยวหมาปล่อยมา จะออก หมาจะออก